โอเคครับก็สวัสดีมากๆนะครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dream Project Label นะครับผมตอนนี้ก็ให้ไอ้กอซิลาเป็นพลขับแทนนะครับ เพราะว่าขี้เกียจ
ชิวๆครับไปเรื่อย
คือวันนี้ก็ไปเรื่อยๆแหละ ตอนแรกก็กะจะกลับอ่างทองมะไม่รู้จะไปไหนแล้วอะ
อาจจะกลับแต่ว่าก็คืออาจจะไปชิลแถว
ใช่ก็กลับแหละ อยุธยา
ยาก่อน
อยุธยาก่อน
กลับไปหาหน้าครอบครัวบ้าง
จริงต้องเอาจริงเราสองคนนี้ไม่ได้กลับบ้านกันนานแค่ไหนแล้วอะ
เอาตรงตั้งแต่เปิดเทอมมา
กูตั้งแต่ปีใหม่อะหลังปีใหม่หลังมกราเปิดตั้งแต่เปิดเทอมสองมาไม่ได้กลับเลย
ใช่ใช่ป่าวะเออใช่
มีแบบแวะไปเจอบ้างนะแต่ว่าไม่ได้นอนที่บ้านเลย
กูอะนอนเว้ยแต่นอนแค่ประมาณรอบเดียวหรืออะไรเงี้ย ที่เหลือก็อยู่หอหมด
ยาวๆก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงว่าเราจะไปโผล่กันที่ไหน นะครับ เดี๋ยวตัดไปเลยแล้วกันเดี๋ยวถ้ามีอะไรอยากมาพูดก็เดี๋ยวจะกดถ่ายเอาแล้วกัน เฮียเพลงโคตรดีอ่ะ ไอ้เฮียนี่นั่งแบบว่า กับศิลปินเลยนะเว้ยนั่งกับเจ้าของเพลงเลยนะเว้ย
น็อกน็อก แต่งตัวใส่เสื้อครับ ไอ้เหี้ยดันช่วยกันดันช่วยกันขายครับ
เอาซอผมเอาซอเข้าไปฟังกันเยอะๆนะครับ ถือว่าตั้งใจทำมาก
ตั้งใจทำก็แต่มันก็ตามอารมณ์อ่ะ
เรียกได้ว่าตั้งใจทำมากอ่ะ ก็เอาจริงก็ตั้งใจทำกันทุกเพลงใช่ปะ
ใช่ครับ
Bangkok สาวสาวยังอ้ออ้อเธอยังอ้อซอ some girl on TikTok You can call me หน้าบ้าน knock knock เธอไม่
หวาย23
โอ้
เหลือ23
โห
ไอ้เหี้ยไม่ดูแลเลย
เติมลมหน่อยครับผม มึงปรับเป็น31เลยใช่ปะ
ปรับแล้ว
ไอ้ที่ถึงว่าทำไมแบบว่าขับไปแล้วมันแบบ มันไม่นิ่มอะนะ มันแบบมันบุ๊บบุ๊บอะ ไอ้ที่ลมเหลือ23ลมยางรถเหลือ23แวะเติมลมก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะเดินทางไกล
พอจะดูแลคุณได้ไหมครับ
<laughs> เป็นผู้ชายที่โคตรอบอุ่นเลยอะ
ดูดิแดดอะอบอุ่นไหมเฮีย
Really Bangkok สาวสาวยังอ้ออ้อเธอยังอ้อซอ some girl on TikTok You can call me หน้าบ้าน knock knock เธอแม่งตัวท็อปแต่งตัวใส่เสื้อครอป ว้าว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 แต่กลับพร้อมฉันมันคงจะดี Baby baby babe มองในตามก็รู้ทันที เธอไม่ใช่คนดีลูกอยู่นี่นะซาย
<laughs> โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัด มงคลบพิตรใช่ปะ
ใช่
Yeah
เออ
ใช่ใช่ใช่
ก็
อันนี้เราก็มีไกด์นำทางนะครับก็เด็กอยุธยาว่ะ
คนนี้ค่ะ
นี่ใช่
ขอบคุณค่ะ
หิวข้าวเปล่า ข้าวไหม
เราก็มีแผนเพิ่มนะครับก็คือการมาทำบุญ ดูเหมือนจะเป็นคนดีเลย
ดีนะ
กูว่าเงินเดือนน่าจะได้เยอะอะ
เนี่ยตอนนี้เราอยู่ส่วนไหนของวัดแล้วเนี่ย
น่าจะเป็นร้านค้า
ทางเข้าไป
อะไรเงี้ย
วัดมงคลบพิตร ตลาด
อ๋อ
ก็
เรียกมันเรียกตลาดปะ
เราน่าจะหาอะไร
เฮ้ยเรา
รับประทานกันสักหน่อยหนึ่ง
อ่าเออ
เพราะว่าข้าวเช้ายังไม่ได้กินกันเลยแล้วเดี๋ยวค่อยไปลุยทำบุญ
ใช่ ค่ะ
ตามภาษาคนดี
แน่นอนครับผมแต่ว่าข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลย ตอนนี้ก็บ่าย 2แล้วนะครับ
นั่งริมน้ำ
ไปเดี๋ยว โอเคก็เดี๋ยวขอหา ที่กินข้าวก่อนแล้วกัน
เขาเรียกว่าอะไร
ถึงน้ำตก
ใช่
ด้วย
นี่ครับเดี๋ยวก็ให้ดูวิว
น้องขีดไปให้แล้วมันก็ไม่เขียน
ดี
แต่ว่าอากาศ
อากาศก็ธรรมดานะประเทศไทย
ไม่ได้ร้อนมากขนาดนั้น
ฟ้าก็ครึ้มๆหน่อย สัมภาษณ์หน่อยดีกว่าปีสองแล้วรู้สึกไงบ้าง
เตรียมตายค่ะ
นิ่ง นิ่ง
เตรียมตายค่ะเพราะว่าปี3กับปี4ของจริง
อืม
นะคะ
ปีสองของจริงปีสองก็
เอ้ยปีสาม
หนักอยู่นะ เออกูว่าปีสามจะหนัก
กูว่ามันก็จะหนักขึ้นไง
ปีสามน่าจะหนักกว่า
อืม
ปีสามน่าจะหนัก ชิบหาย
เป็นไงมึงรู้สึกไงความรู้สึกตอนจบปีสองแล้ว
รู้สึกดีใจที่จบปีสองแล้วแต่ลืมไปว่าปีสามหนักกว่า
อืม อืม
แล้วเราแยกกันเรียนด้วย
อืม
ก็บ๊ายบายนะคะคุณ CEO
เขาว่าวิชาเดียวที่เหลือยังลงได้อยู่
อืมมึงของมึงจบยังปีสองตอนเนี้ย
เหลืออีกวิชาหนึ่ง present วันจันทร์เนี่ย
อ๋อ
เอ้าเรียนคณะอะไรอะ
เรียนฟิล์ม
อืม
แล้วมีเพื่อนฟรีไหม
อะไรวะ
แล้วมีเพื่อนฟรีไหม
มีดิ
อืมแล้วหล่อไหม
อืม
ก็
ดูมัน
อะไรวะคือถาม
<laughs> หยอกหยอก
เฮียดูมันเออดูมันถาม
ที่กูก็งงเฮียคำถามไอ้แบบ
ก็ถามว่ามีเพื่อนฟรีไหม
เออ
มี
แล้วหล่อไหม
อืม
ไม่รู้ต้องดูเอง
โอ้โห
เรายังไม่ spoil กัน
นี
นี่่
สัตว์ไม่เห็นเหมือนกูเลยกูนี่ spoil มึงให้ทุกคนฟังอยู่
อืม
ไอ้เหี้ย spoil ยับเลย
หล่อไหมไหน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 ลอง spoil ให้กายฟัง
คือไม่มีผู้ชายคนไหนที่แบบว่า เท่ มากกว่ามันแล้วเอาจริง
ไอ้เหี้ยไอ้ยา
นี่หน้าคือพระเจ้าตั้งใจปั้นเลยปะ
จริงจริง
ไอ้อย่างไง
แบบเรื่องความสามารถแล้วก็เรื่องแบบว่าความรักอะไรเงี้ย อันนี้คือผู้ชายในอุดมคติของผู้
อืม
หรอวะ
หญิงทุกคน
โอ้โห
คนอะไรเท่เท่ร้องเพลงก็พอเออ
โอ้โห ฝากเพลงหน่อยปะ
เออ
ไม่ต้องพูดแม่งฝากมาแต่ตอนนั่งมา
เออฝากมาตั้งแต่ออกจากพัมเลยไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยแม่งแบบ
เฮ้ย
ฝากเองกูไม่ได้พูดด้วยนะ
เออ
ไหนลอง spoil ตัวเองดิไอ
ถ้าตัวเองก็ เป็นคนที่ มุ่งมั่นและตั้งใจที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้ประสบความสำเร็จ
อืม
ได้แน่นอน
แล้วมั่นคงไหม
มั่นคงต้องมั่นคง ก็
มั่นโครงเคลง
ฝาก คนดูทุกคนด้วยนะครับ support ผมด้วย ก็แค่เข้ามาดูก็ดีใจมากๆแล้ว
อืม
ดูหนึ่งวิ
ไม่ต้องดูสัก
ก็ยังถือว่าคุณรู้จักผม
ก็ยังถือว่าคุณรู้จักผมนี่ดูแบบความคิดมันน่ะ
อ้าวจริงปะ
คนอะไรมันจะมองโลกบวกได้ขนาดนี้
จริงปะล่ะ อย่างน้อยเขาก็เห็นผ่านตาวึบไป
แล้วก็กด sub ให้ด้วย
แล้วก็ไปเลย
กด sub ให้มัน
มันก็ต้อง มีความจำในหัว
เพราะว่าแบบไอช่องอันนี้เคยขึ้นมา
แล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่าน
ชื่อช่องอะไรนะชื่อช่องอะไรนะ
Dream Project Label นะครับผมฝากไว้ด้วย
ขึ้นมาปุ๊บหนึ่งใช่ไหมสักพักขึ้นมาบ่อยๆอาจจะเริ่มรำคาญ
ก็ต้องเข้ามาดู ใช่
รำคาญเสร็จทำอะไร report
เฮ้ยไม่ได้ subscribe เข้ามาดูก่อนแล้วก็ subscribe
แล้วช่องก็อดซิลลา
แน่คอนเทนต์ถ้าแบบว่าเป็น vlog มันก็จะไปเรื่อยอย่างนี้แหละทุกคน
ไม่ได้ลงเพลงเลย ลงเพลงเรื่อยๆครับปิดเทอมแล้วเดี๋ยวทำเพลงแหละ
เออช่องก็อดซิลลา
อยู่กล้อง
feel ดีเหมือนนะปั่นจักรยาน แพนไปดี
จะเห็นปะวะเดี๋ยวไปซูมตอนตัดต่อเอาแล้วกัน
ไปแล้ว
เดินไปดิเดิน
นึกถึงตอนเด็กเลยอะตอนเด็กที่ปั่นจักรยานใหม่ๆอะแล้วพ่อกูพาไปอารมณ์สะพานเนี้ยแหละแต่ว่าสูงมาก
อืม
แล้วกูอะกูปั่นขึ้นไปเว้ย
อืม
<laughs> หงายหลัง
สะพานที่ไหน
อ๋อแบบอย่างนี้เหรอ
กูตกสะพานเออ กูล่วงตกสะพานเลย
อ๋อ เด็กอะดิ
ที่เนี่ยแหละแถวเนี้ยแหละโอ้โหแบบ
ทำไมเหมือนเดจาวูเลยวะที่แบบอีดีเล่าเรื่องเนี้ยแล้วนั่งตรงเนี้ย
จำ ไม่เคย เล่าฟัง
แบบว่าถ้าเดินไปทางนู้น
ทั้งหมด อืมเปล่าวะ
มันเชื่อมทะลุปะ
ทะลุไปไหนอะ
แบบมันทะลุออกอันนี้คือเป็นบริเวณวัดมงคลหมดเลยอ่ะ
ใช่หมดนี่คือวัด
อืม
ใหญ่มาก
อุ้ยใหญ่อะเนี่ยทางนั้นอะ
โอ้โห
ใหญ่
ใหญ่จัดอะ
ใกล้พวกสะพานเนี้ยก็เดินเล่นเดินอะไรกันแบบ
โอ้โหคือเข้าได้หลายทางมากเลยนะเว้ย
สนุกสนาน ใช่ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางเข้าอันนี้คือ
อ่ะแล้วที่ ให้อาหารช้างอะ
หลัง
เอ้ย
วัด
ให้อาหารช้างขี่ช้างอะ
เชื่อมมันปะ
เฮ้ยมันมีให้อาหารช้างด้วยให้อ้อยไง
ขี่ช้างนี่คือของวัดปะ
ให้กล้วย
ใช่ปะ
ไม่
ไม่ใช่เหรอ
เอาไม่ใช่เหรอ
ของวะ ปางช้างคือช้างคือปางช้างของ
อ๋อ
ช้างอะคือของปางช้าง
อืม
เป็นพะเนียดเรียกว่าอะไรวะเออพะเนียดช้าง
พะเนียด คืออะไรอะไรอะไรคือพะเนียด
อันนี้ช้าง
วังช้างอะ
โอ้
โว้ยเอ้ยกูก็ไม่รู้
ดูดิมีคน
มันคนละสปีชีส์นะหมากับช้าง <laughs> มันก็ไม่รู้กันหรอก
เออ
แรงเกิน
อ่านี่ได้แล้ว
อะไร
แล้วตอนประมาณเย็นๆอะช้างก็จะกลับบ้าน
อืม
แบบขนช้างเป็นรถขนช้างอะรถใหญ่
โห
เอ้าคือมันไม่ได้คือไม่ได้นอนตรงนั้นเหรอ
ๆไม่ได้อยู่นี่มันจะมีบ้านของมันอีกที่หนึ่งแบบไกลเลยแหละ
อืมไปคอนโดมั้ง
อืมนอนคอนโด
อืม
ไปบอกเขาทำไม
นี่
โอ้ยคอนโดปลอดภัย
อันนี้
อ๋อเหรอ
สายเส้นกันทั้งกลุ่มเลยนะครับผม นี่ก็ก๋วยเตี๋ยวนี่ก็
กูสั่งไม่งอก
ไม่มีไม่กี่ชิ้นเองอุ้ยก็เยอะนี่หว่า
กูไม่มีครับ
โอ้โหแล้วมึงเลือกซะถูกเลย
อืม
ตั้งแต่
นี่
โรงเรียนกูอะไปยันสุริฝั่งอะก็คือเดินออกมาหน้าโรงเรียนก็เดินมรดกโลกได้เลยไง
ของผมนะครับ
อืม
แล้วมันก็ลามมายันวัดแถวนี้นั่นแหละเป็นวัดบึงพระราม
โอเคครับผมตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
มิวมีใครรับเปล่าวะ
กีฬากูว่ามันใส่เสื้อช้ำอะ
ก็อิ่ม ถือว่าอิ่มใช้ได้อยู่
มึงเหมาะกับเสื้อเชิ้ต
อ๋อแกงกันแกงช้าง
อืม
แต่ขามันไม่ย้วยอะดิ
แต่กูว่า
อยากได้ขาที่เป็นแบบเนี่ยขาเป็นแบบไอ้มิวอะขาจำๆอะขาแบบเนี้ย
กูไม่ชอบขาดำกูอยากได้ขาค่อย
ตอนนี้เราก็ อยู่ที่วัดเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะเข้าไปทำบุญเป็นคนดีเฉยวันเนี้ย
จริง
เย้
ถือยูเนสโก
เท่ว่ะ
นี่ครับ ความ unseen ของประเทศไทยก็คือได้
นี่
เป็นถูกแต่งตั้งเป็นมรดกโลก
เฮ้ยเราเดินเข้าไปดูได้ปะ
ดูแลอย่างดี
ได้ได้ขึ้นไป
ได้
ไปดิเดินเดินเดินเข้าไปดูก่อนนะ
บันได
เยอะไม่ได้ทำบุญเลยแต่คนเยอะว่ะค่อยเข้าไป
เออแต่คนเยอะจริง
คนเยอะมาก
คนเยอะมากเลยทุกคนนี่นะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูในนี้กัน
ปีนป่า
เขาเรียกว่ามรดกโลก ของดีประเทศไทยนะครับ
เขาบอกอยู่ว่าถ้า
เฮ้ย
เนี่ยขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
เอาผิดด้าน
กูมีปัญญาแค่นี้แหละครับ พอหมดตังค์
สวยงามครับ
เพราะอะไรรู้ป่ะเงินแม่
เงินแม่
อ๋อเงินแม่
เวลามึงไปซื้อบัตรมึงว่าฮัลโหล ซื้อเสีย
<laughs>
ฮัลโหล How are you
ไอ้เหี้ย แบบว่ากี่บาทอย่างเงี้ยเหรอ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนแล้วกันทุกคนแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปแล้วอีกแป๊บหนึ่ง นี่ครับเข้ามาแล้วเฮ้ยแต่สวยจริงสวยจริง
โดนทัวร์ลง
สวยจริงทุกคน
อ๋อ
ผมไม่เคยมาอะไรแบบนี้เนี่ยเฮ้ยแต่ว่ามันก็อยู่ในยูเนสโกเลยนะเว้ย
โหโคตรเท่เลย
เชี่ย น่าเอากล้องฟิล์มมาถ่ายจัดเลย
บอกแล้ว
มึงหาแอปกล้องฟิล์มในโทรศัพท์ไปก่อนนะตอนนี้
คนละ
<laughs>
feel กันเลยเว้ย
ทำอะไรไม่ได้เนาะ
ความจริงใช้แล้วทิ้งก็มีในเนี้ย
แล้วไอ้นี่ด้วยช่วงนี้ฟิล์มแพงด้วย
แพง
เฮ้ยเขา
แพงแพงไม่ว่าหาไม่ได้ด้วยดิ
ว่าเลิกผลิต เขาว่าเลิกผลิตแล้วปะ
ที่ความจริงคือ
ยัง
ฟูจิอ่ะ
ขึ้นไปได้เลย
อ๋อเออฟูจิอะนะใช่เหรอ
ของฟูใช่ใช่ L
โหแล้วแบบของดีด้วยฟูจิอะ
บอก
เดิน
10 บาทวนมึงวนสัก10 รอบเดียว เอาให้คุ้ม
<laughs> เหมือนทัวร์จีนเลย
ดูจริง
ถือเดินถือกล้อง
ตัวนี่
เนี่ย
เออใช่ต้องวัดใหญ่ถึงจะขึ้นไปข้างบนได้ แล้วบันไดโคตรสูง กูแบบหอบอ่ะวัดใหญ่อ่ะกูหอบไปว่า
ไกด์ ว่ามึง ที่นี่คือถ้ามึงจะเป็นไกด์อ่ะ
เคยเข้าไปในเนี่ย
มึงจะเป็นแค่จังหวัดอยุธยาไม่ได้
เจดีย์ภูเขาทอง
ที่อยุธยาใช่ปะ
โคตรอึดอัดอะ
เจดีย์ภูเขาทองอะนะ
น่ากลัวจัดอะ
ก็คืออยู่อยุธยาเหมือนกันใช่ปะ
ทุกอย่างเหมือนกัน
ทำไมอึดอัด
ใช่ปะสีขาวปะ
ไอ้ที่มันมีทองเนาะ
ที่สีขาวปะ
เจดีย์ภูเขาทองอะ ไอ้ที่เขา เหมือนลือกันว่าแบบ
ใช่ไหมอันที่เป็นขาวๆหน่อยปะ เจดีย์ขาวๆปะ เคยเข้าอยู่ที่หนึ่ง
คือแค่เจดีย์ภูเขาทองมันอยู่ตรงแบบที่มันเป็น
อยุธยาผมก็ไม่เคยมาเลยดีกว่าพวกโซนๆเนี่ย
คนเราเนี่ย
อืม
มองข้ามสิ่งที่ใกล้ตัว
เออ แต่ไม่เคยมาเลยแบบ มีแต่ผ่านอ่ะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็ผมสาระเลยผมว่าอันเนี้ยจริงจังสุดแหละที่เคยมาเพิ่งเคยมาตอนโตทั้งที่อยู่นะกี่ปีแล้วอะ
เออใช่ใช่ เออทั้งที่มันอยู่ติดกันนะเออ
อยู่ใกล้กับอ่างทองนิดเดียว
ก็ไม่เคยเดินมาเอ้ยไม่เคยมาแล้วพี่
อยุธยาก็มาบ่อยครับ
ของดีอยู่ใกล้ตัว เอาหมูต่ออะไรนะจ๊ะ
อ๋อจากที่ผมดูช่องส่องผีมาเขาบอกว่าอยุธยาแบบค่อนข้างที่จะแบบวัดศักดิ์สิทธิ์อยู่เนอะ
อืม
แบบ อย่างอันเนี้ยเขาจะมีเหมือนเวลาทำพิธีเป็นวันสำคัญอะไรเงี้ย
อืม
สมัยก่อนเขาจะเป็นเหมือนวัดจะตั้งเป็นสามเหลี่ยมแบบเนี้ยเชื่อมกัน
เฮ้ย
สามจุดเหมือนในหนังอะอ่ะพูดง่ายๆเอ้าอันนี้ไม่รู้กูดูช่องส่องผีมา
อันนี้เรื่องจริงปะคนอยุธยา อ๋ออ๋อ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
อืม ทำบุญนะครับทุกคน
เราจะโดนเทิร์นรองเท้าหรือไม่
เฮ้ยให้ดี เราวางไว้แบบซ้อนๆกันนะ
ได้
สรุปหายคู่
ข้างบนไหม
อุ้ย
มีการหันมองกล้องเล็กน้อย
เออ
โอเคครับผมตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่กันบนรถเรียบร้อยแล้วนะครับอากาศก็ถือว่าไม่ร้อนมากเนาะวันนี้
ไม่ร้อนผมว่าวันนี้
ไม่ร้อน
ไม่
เออ
รับได้
ร้อน
เออ
มันซื้อพัดมาไม่ร้อนหรอก
อืม
แต่ก็
ไม่ร้อนเลย
เหงื่อออกตามอากาศประเทศไทย
ซื้อตอนจะกลับ
อืมใช่ใช่
เป็นเรื่องปกติ
ถือว่านั่นอยู่ในจุดที่รับได้เพราะว่าร้อนร้อนกว่านี้เราก็ผ่านมาแล้ว
ใช่ ประมาณ40 องศาวันนี้
ฮะไม่ถึงต่อไปเราก็จะไป
ร้านสโหน่
คาเฟ่กันนะครับผมชื่อร้านว่าอะไรนะ
สโหน่
สโหน สโหนเหรอ
มันบอกให้เลี้ยวซ้ายออกมันคือมันต้องไปทางเนี้ย
กลับที่เดิมอ่ะกลับไปทางเดิมอ่ะ
อ่า โอเคก็เดี๋ยวไปเจอกันที่คาเฟ่เลยละกันนะครับผมขอตัว พักผ่อนบนรถก่อน นะครับไป warp ไปเลย
แล้วก็ต้องเดินเข้า
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงคาเฟ่ชื่อคาเฟ่ว่าอะไรนะโสน
สโหนสโห
โสน
สโห
โสน
สโ
น
ไอ้เหี้ยมันโสนซาลาโอสอเสือนอนหนู
ห มันเป็นภาษาไท
มันอ่านว่าสโ
อ๋อ
ย
สโหน
สโหน
มัน
ห
สโหนนะอยุธยา
เหมือนต้นสโหนอะ
อืมหวยไม่ต้องตัดออกนะเอาเลย
เออ
โชว์
เทจัดเด็กฝึกคำนวณ
ก็บรรยากาศดีมากทุกคนมันเป็นคาเฟ่ริมน้ำอ่ะเขาเรียกว่าตอนนี้ตรงนี้อยู่
ริมบึงริมบึง
บึงอะไรนะพระราม
บึงพระราม
เออ บึงพระรามนะครับ
เอาตรงๆได้ยินมาตั้งนานแล้วแต่ไม่รู้ว่าคือตรงไหน
ตรงเนี้ยแหละ
ก็คือตรงนี้นี่เอง
เราสามารถว่ายน้ำทำไม
ร้านตั้งอยู่ที่ไหนนะ
ว่ายน้ำไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวได้
<laughs> เขาแล้วตรงนี้เขาเรียกว่าตั้งไว้ที่อยู่ตรงไหนนะ
อะไรอะ
ไอ้ร้านเนี้ย
อยุธยา
โอ้พูดสกว้างเลย
วัดมหาธาตุ
วัดมหาธาตุครับผม
อยู่ข้างในวัดเลยปะ อันนี้คือในวัด
อ่าข้างๆ อันคือเขตวัดแล้ว
ใช่
เขตวัด
นี่ครับทุกคนเดี๋ยวให้ดูวิว
ก่อน ก่อน
คือเลี้ยวขวานะคือวัด
วัด
ใช่อันนั้นแหละ
นี่วิวข้างนอก
คือตรงนี้มันจะไม่ใช่วัดแบบเป็นโบสถ์อะเป็นวัดที่เป็นโบราณสถาน
แต่เหมือนมีเขตของเขาอะไรอย่างนี้
ใช่เป็นวัดโบราณสถานเลย
ก็อยาก
มาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่านะครับชาไทยหวานน้อย
เอาตลอดเปียกๆมันชิมไปแล้ว
ยัง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ใช่จ่าย
กู
ก็
เจอกันเด้
อะไร
โอเคนะ
อ
จ่าย
เขาเรียกว่า
ยิ้มในใจ
ทำบุญไปหมดแล้วเหลือ
ซื้อวิว
ซื้อ
ที่
ซื้อวิว
วิว
ซื้อวิวมาก็รสชาติก็พอกินได้ไม่ได้แย่
แม่ให้ตังค์แม่ไม่รับป้ารับคนเดียว
แต่ว่าซื้อวิวมากกว่า
อ๋อ
ธรรมชาติร่มรื่น
อันนี้ว่า
อยากขอชิมอันนั้นนะหวานน้อย
เงยรสชาติเป็นชามะนาวเลย
รสชาติเหมือนชามะนาวเลย
เหมือนทำมะนาว
อืมจริง
เอามึงลองเปรียบเทียบ
เชี่ยเหมือนชามะนาวเลยว่ะ
ทำได้ยังไงสั่งชามะนาวได้รสชาติชามะนาว
เออ ตรงเจ้าพรหมอ่ะแถวแถวร้านกู
ทุกคน ถ้าฟุตมันหายไปก็แสดงว่าแบตหมดนะครับผม
เป็นการปิดคลิปแบบใหม่ไง
ใช่ครับผม
เออแล้วมันจะมีรูปบอกเรื่องราวเออ
เออ กูว่าใช่ ที่เหมือนที่ยังไม่ได้สร้างเป็นแบบอย่างนี้ป่ะ
ใช่ มันเขาบูรณะไอ้ที่เรายืนอยู่คือเขาบูรณะแล้วแล้วกูถามไอ้ไอ้ว่าไอ้ไอ้มันใช่ปะวะไอ้ว่าไม่รู้ไม่รู้แล้วพอเดินไปเลยไอ้ไอ้ใช่เนี่ยไอ้เออเออ
อ๋อ
เบาๆ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
แต่ก่อนเท่จริงเว้ย ก่อนบูรณะ กูว่าดูแบบน่า
หรือนี่ถาม
ไม่ คุยกับคนมีความรู้
เราใช่ทหารญี่ปุ่นปะวะเบย ไม่มีคำตอบ
แล้วมึงไปถามมันทำเหี้ยอะไรก็รู้ว่าไม่ได้คำตอบเหี้ยอะไรกับมัน
เอามันยืนอยู่ใกล้ๆกูมากับเพื่อนก็อยากคุยอยากพูดอยากจา มันไม่รู้เรื่อง คือกูอ่ะกล่าวว่าชาเขียวว่าหวานน้อย แต่กูหวานปกติไอ้จ้าหวานน้อยแทน
อืม สลับกัน
อ๋อคืออันนั้นไม่ได้สั่งหวานน้อยแต่
ชาชาเหมือนกัน
ไอ้จ้าหวานปกติมันไปลงที่ไอ้จ้า
มันไปลงที่ไอ้จ้าแทน
อย่างนี้แหละคนเอาเงินไปทำบุญหมด บริจาคค่าไฟ ให้วัด
ไม่หรือกูได้ตังค์แล้วไง
ไม่จะดูนั่ง
แล้วมาคาเฟ่มิวมิวออกให้ก่อน
<laughs> แบตเหลือ5%แล้วทุกคน
แบตก็พอๆกับตังค์
เออยังไม่ต่างกันแบตก็พอๆกับตังค์
แล้วมืดจัดไม่ได้อะไร
อืม
โอ้โห
มันย้อนแสงไง
มันปรับไม่ได้หรอ
โปรปรับไม่ได้ไอ้จริงๆมันปรับได้แต่มันต้องหยุดถ่ายขี้เกียจ
เฮ้ยแต่มันกันน้ำใช่ปะ
ไม่กันแล้วรู้สึกว่า GoPro รุ่นนี้ไม่กันน้ำมั้ง
จริงเหรอ
อืม
กันน้ำเลย
ไปเที่ยวเวลาดำน้ำเลยก็ใช้โกโปร
นี่ไงดำน้ำเลยมึง
มึงลงไปงมให้กูปะล่ะ
โอ้โห
เฮ้ยทุกคนแบตจะหมดแล้วว่ะเดี๋ยวตัดไปสักตอนหนึ่งเลยแล้วกัน บาย Black coffee น้ำผึ้งหวานน้อยครับ
Black coffee น้ำผึ้งนะคะหวานน้อยนะคะ
ครับผมสแกนนะโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้กาแฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมกาแฟที่ผมสั่งก็คือ Black coffee หวานน้อยนะครับก็ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นวันใหม่ที่ดีนะครับในการกินกาแฟสักแก้วหนึ่ง แต่ว่าเอาจริงผมเป็นคนไม่ค่อยกินกาแฟเท่าไหร่นะแล้วก็ รู้สึกว่าไม่ใช่เป็นคนติดกาแฟขนาดนั้นนะแต่ว่า ในบางวันก็ร่างกายก็ต้องการเหมือนกันอยากให้มันแบบ กระปรี้กระเปร่า โอเคก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละผมน่าจะ กลับรังสิตแล้วแหละ ถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวจะถ่ายระหว่างทางแล้วกันนะครับแต่ถ้าไม่มีก็เจอกันที่รังสิตเลยเดี๋ยวไปปิดคลิปที่รังสิตเลยแล้วกันนะครับผม ไปเจอกันเดี๋ยววาร์ปไปเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็กลับมาถึงรังสิตเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมไปหาญาติๆนะครับผมก็เจออาและอาก็ย่างหมูกระทะ มาฝากนะครับแล้วก็ฝากให้ผมรีวิวก็เดี๋ยวผมก็จัดให้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าอร่อยไว้มีโอกาสรอบหน้าเดี๋ยวผมจะไป ถ่ายตอนที่อาทำเลยนะครับ ถ้าใครอยากดูก็ฝากกดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะครับผมแต่ไปอยู่แล้วแหละ ก็เดี๋ยว เรามาลองชิมหมูก่อนดีกว่ามา นี่นะครับ มาลองชิมกัน นี่นะครับผม อันนี้นี่ให้ดูชัดๆ น้ำจิ้มโคตรเด็ด แล้วก็ หมูแบบนุ่มมาก อร่อยอร่อยสุดยอด วันเดี๋ยวต้องไปถ่ายตอนอาทำให้กินแล้วแหละ นุ่มมาก น้ำจิ้มโคตรดี รสชาติแบบลงตัวมากๆ ไม่เผ็ดเกินไปแล้วก็ ความเปรี้ยวความหวานนี่คือแบบ ที่สุดแบบไม่ได้อวยนะไม่ได้อวยอาตัวเองนะแต่ อร่อยจริงอร่อยจริง นี่มาดูตับกันนะครับผม โคตรเด็ด เต็ม10 10ไปเลยอ่ะ ที่เด็ดคือน้ำจิ้มโคตรแซ่บ โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงท้ายคลิปแล้วนะ ถ้าใครดูตั้งแต่แรกจนถึงจบคลิปเลยเนี่ยแสดงว่าคุณรักผมจริงนะครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับถ้าใครที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะหรือใครแค่แวะเข้ามาดูแล้วก็เอาก็ขอบคุณมากๆเช่นกันนะครับขอบคุณที่เข้ามาดูทุกคนเลยต้องกราบขอบคุณจริงๆครับผมอันนี้ก็เป็น vlog เล็กๆน้อยๆของผมนะครับก็ตั้งแต่เมื่อวานที่ผมไปเที่ยวอยุธยานะครับแล้วผมก็กลับบ้านไปพักผ่อนที่อ่างทองนะครับ แล้ววันนี้ก็กลับมารังสิต เดี๋ยวผมก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด sub กดแชร์ให้ Dream Project ด้วยนะครับผมใกล้จะถึง 2,000 sub แล้ว รีบๆกดกันเข้ามานะครับ สำหรับวันนี้ผมไอซ์ Dream Project นะครับขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ <coughs> สวัสดีครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ